ครับสวัสดีครับ ที่นี่ถ้ำนาคาหนองบัวแดง อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี ครับเป็นสถานที่ ให้พี่น้องมาสักการะบูชามากราบมาไหว้ มาขอพรมาขอโชคขอลาภครับ ครับ อยู่ห่างจากตัวอำเภอเขมราฐประมาณสิบห้ากิโลเมตรครับ เดินทางมาชมมาเที่ยวสะดวกสบายครับ ถนน มาง่ายครับ ช่วงนี้ หน้าฝน มีน้ำไหล ผ่านอยู่ตลอดครับน้ำไหล ข้างพญานาคเลยครับมันเป็นน้ำไหลลงมาจากภูพุ่นละครับ สวยงามครับ ช่วงนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมาหลาย ครับขอเชิญชวนพี่น้องทุกผู้ทุกคนแหละครับ ผู้ใดบ่ทันเคยเห็นก็มาเบิ่งมาชมนำกันเด้อครับเด้อ มาขอโชคขอลาภ พญานาค มหาเศรษฐีมุนีนาคราช ครับมีท้าวเวสสุวรรณให้พี่น้องได้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ครับสายน้ำไหลสวยงามครับ ช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนครับน้ำไหลอยู่ตลอดเลยครับน้ำตกก็มีครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกัน ครับที่ข้างหลังผู้เว้านี่ก็ เป็นสายน้ำ มาแต่ไกลๆพุ่นล่ะครับ เทิงๆจะเป็นหนองบัวแดงครับ เทิงไปหันก็จะเป็นถ้ำพญานาคถ้ำนาคา ครับ บ่ไกลครับจาก พญานาคนี่ไปประมาณห้าสิบเมตรก็จะเป็นถ้ำนาคาเลยครับ ให้พี่น้องมากราบมาไหว้มาชม มาขอโชคขอลาภ สวยงามครับ มันสร้างมาตั้งหลายปีครับ แต่ว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ครับ ผู้ใดมาขอโชคขอลาภก็ได้ โชคได้ลาภไปตามๆกันครับ หลายคนแหละครับเพิ่นได้โชคเพิ่นที่เพิ่นเดินทางมานี่ครับ มากราบมาไหว้เพิ่นนี่ ครับท้าวเวสสุวรรณ ถ้ำนาคา ศาลหลวงปู่โฮม หนองบัวแดงครับ มีหลายหม่องหลายบ่อนให้พี่น้องได้เบิ่งนำกัน ครับก็ขอเรียนเชิญ ครับมาเที่ยวมาชมกันครับ ออกจากนี้ครับ ไปเบิ่งแก้งช้างหมอบก็ได้ครับ บ่ไกลครับ ประมาณสองร้อยเมตรสามร้อยเมตรนี่แหละครับลงไปทางน้ำโขงก็จะมีแก้งช้างหมอบครับ ครับสำหรับมื้อนี้ ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับเนาะเอาไว้มื้อหน้าจะมาพบมาพ้อกันใหม่สวัสดีครับ